อยากรู้ไหมครับว่าขั้นตอนในการผลิตลวด wire mesh เนี่ยเขาทำกันยังไงกัน เริ่มด้วยนะครับเอาลวดขนาด สามจุดหก ถึง แปด มิลลิเมตรเนี่ยมาเข้าเครื่องอาร์ค สลับระยะนะฮะประเทศไทยเนี่ยนิยมอยู่ที่ ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรก็คือเป็นเหล็กตะแกรงนั่นเอง ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือเชื่อมจุดตัดของตะแกรงนะครับเพื่อให้เหล็กเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน ด้วยวิธีการอาร์คไฟฟ้า จากนั้นนะครับก็ เอาแผ่น wire mesh เนี่ยมาตัดทุกๆความยาว ห้าสิบ เมตรต่อ หนึ่ง ม้วนนะครับสำหรับเหล็ก wire mesh เนี่ยนิยมเอาไปใช้ในเรื่องของเป็นเหล็ก temperature คำว่าเหล็ก temperature ก็คือเป็นเหล็กที่ใช้สำหรับป้องกันการแตกร้าวเนื่องจากความร้อนนั่นเอง เหล็กตะแกรง wire mesh ขนาด สี่ มิลลิเมตรเนี่ยจะนิยมใช้สำหรับงานเล็กๆนะฮะอย่างเช่น เทโรงจอดรถหรือเทลานหน้าบ้าน ส่วนเหล็กตั้งแต่ หก มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สำหรับงานถนนเนี่ย ก็มีตั้งแต่ หก เก้าสิบสอง นะครับ เหล็กขนาดใหญ่ก็จะรับแรงได้เยอะขึ้น ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ